ถึงช่วงพิเศษนะครับ ถึงช่วง Lady Tee นะครับ เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Legacy Golf Club บริเวณหลุมหนึ่งพาสี่นะครับ อยู่กับโปรทิพย์ศรีอัมพรโรจน์ วันนี้ช่วง Lady Tee โปรทิพย์มีอะไรมาฝากท่านนักกอล์ฟสุภาพสตรี
เป็นช่วงเกี่ยวเนื่องจาก เดือนที่แล้วค่ะ เรื่องของ จี พี เอ
จี พีเอ
ตอนสอง
Grip Posture Aiming
Aiming ค่ะ มาถึงสัปดาห์นี้เนี่ย เป็นเรื่องของ P P คือ posture สำหรับของคราวที่แล้วคือเป็นเรื่องของ G grip
Grip
grip นี่เรารู้แล้วว่าวิธีการจับ grip แบบที่ถูกต้องเป็นยังไง
ครับ
มาในคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ posture
Posture ก็คือ
การยืน
การยืนการ
ค่ะซึ่งก็สำคัญมากค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฝากโปรทิปเลย
ได้ค่ะ
ครับ
มาในขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ คือขั้นตอนแรกเนี่ย คือความกว้างของการยืน ในเหล็กสั้น เราจะยืน ให้เท้าอยู่ในหัวไหล่ แล้วเราจะค่อยๆขยับไกลขึ้น ไกลขึ้นจนถึง driver สำหรับ driver driver ก็คือ เส้นในเท้าเนี่ยจะอยู่เท่ากับเส้นขอบหัวไหล่พอดี แล้วก็มาถึงประเด็นที่สอง คือเราจะยืนยังไงใช่ไหมคะ ในการตีเนี่ย เรากอล์ฟอยู่ที่พื้น เราไม่ได้ตีลูกที่ลอยอยู่ในอากาศแบบเบสบอลหรือว่าเทนนิส เพราะฉะนั้นเราก็จะโน้มตัวลงมาประมาณ สามสิบ องศาโดยประมาณ เสร็จแล้วเนี่ย ให้ให้ check point อย่างหนึ่งเลยคือ เราจะต้องให้หลังตรง คือบริเวณหลังส่วนล่างบางคนจะโน้มตัวก้มเกิน รักษาให้หลังตรง ทีนี้พอเวลาเราโน้มตัวมาปุ๊บ น้ำหนักเราจะตกอยู่ที่ปลายเท้าใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะเสีย balance เราเลยต้อง flex เข่านิดนึงกลับมา เพื่อให้น้ำหนักตกมาที่กลางเท้า ทีนี้ในการตีลูกกอล์ฟเรา hit down ใช่ไหมคะ เราไม่สามารถที่จะยืนตรงๆแล้วมันจะ hit down ได้ง่าย เพราะมันต้องมีการถ่ายน้ำหนัก พอถ่ายน้ำหนักปุ๊บเนี่ย จะสังเกต ว่าตัวเรา จะเป็นลักษณะ K reverse นิดๆ คือเราจะสะโพกเราจะทิ้วไปทางซ้ายเล็กๆ เพื่อพร้อมที่จะ impact จากนั้นมาที่ประเด็นสุดท้ายค่ะ คือประเด็นของตำแหน่งแขน หลายคนจะถามว่าแขนเราอยู่ตรงไหน วิธีเช็คง่ายๆเลยค่ะ คือพอเราวางไม้เสร็จปุ๊บ ให้ปล่อยแขนลงมา ถ้าเกิดว่าแขนเราเนี่ยอยู่พอดีกับกริป แสดงว่าเป็นตำแหน่งที่สบายที่สุดในการจับกริป แต่ถ้าเกิดว่าเรายืน เราโน้มมากเกินไป หลายคนจะชอบยืนอย่างนี้ พอปล่อยแขนลงมา จะรู้เลยว่าแขนเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เพราะแขนเราไม่ได้เป็นตำแหน่งเดียวกับกริปค่ะ ก็ให้ทดลองฝึกดูนะคะ ห้าขั้นตอนนี้ ยืน ความกว้างของการยืน การโน้มตัวลงมา ให้หลังตรง แล้วก็ทิ้วสะโพก และประเด็นสุดท้ายที่อยากให้เน้นมากๆเลยคือเรื่องของตำแหน่งแขนที่ห้อยสบาย การตี Impact เนี่ยเราจะต้องเป็นตำแหน่งที่ธรรมชาติที่สุด ดังนั้นตำแหน่งแขนที่ห้อยสบายๆ เป็นตำแหน่งที่ธรรมชาติที่สุดค่ะ
เรียบร้อยเข้มข้นด้วยสาระจริงๆตั้งแต่เอาเดทีกระตากกระตากไปเลยทีเดียว
อืมครับผม ครับ น่า <laughs> On the tee นะตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
offside wing นะฮะก็เรื่องของแกนที่ล้นไปนะฮะก็สามารถทำให้เกิด
อืม ค่ะ
Chicken Wing ได้นะฮะแล้วก็บอกวิธีแก้ไปแล้วแก้ยังไง
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับก็ต้องลองไปฝึกกันดู Chicken Wing ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วคุณต้องรู้วิธีแก้ครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ ส่วนโปรฟงหวินก็นำไปปรับใช้ดูนะคะอันนี้เป็น
อืม นะ
part ทูเท่านั้น
<laughs> เป็น part two แล้ว
ต้องมีต่อเนื่องสัปดาห์หน้าต้องมาติดตามกัน ส่วนของโปรทิปนะคะ
ครับ
ก็แน่นอนว่าคุณผู้หญิง
อ่า
โอ้โห
อืม
มาเป็น ห้า ข้อจดไว้เลยกว้างเท่าไหร่
ครับ
หลังตรง ย่อเข่า ทิ้วสะโพกไปทางซ้าย และมือปล่อยสบาย
โอ้โหนี่ถ้าท่องแค่ห้าข้อนี้นะตีดีแน่นอน
ๆได้เลย เป็นโปรเลยอย่างนี้นะคะ
<laughs> กว้างเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ล่ะ
เออเท่าไหร่ ไม่ได้นับ
<laughs> ไม่ได้นับ
แป้วไม่ใช่ เท่าไหร่นะเอาไปฝึกดูนะคะ
<laughs> โอเค ครับ
คือรับชมทางทีวีเนี่ยสำคัญคือต้องไปฝึกด้วย
อืม
อ่า On the Tee และ On the Green สำหรับช่วงนี้นะมาฝากกัน ช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดเช่นกัน Play Off ค่ะ วันนี้จะพาไปจัดอันดับ แต่ว่าจะเป็นอันดับอะไร ติดตามกันช่วงหน้าค่ะ